คำถามหัวข้อนะครับ ความหมายของคำว่าศีล คืออะไร แล้วปฏิบัติตัวยังไงถึงเรียกว่าคนมีศีลได้ครับ
คำว่าศีลถ้าเราแปลทั่วไปก็แปลว่าศีลห้าศีลห้า ถ้าที่รู้กันทั่วไปศีลเป็นข้อห้ามที่ว่า พระองค์ห้ามว่าอย่าทำนะตรงนี้ให้ระวังอย่าทำศีลห้าข้อ เรียกว่าศีลถ้าอย่าแปลอย่างตามธรรมชาติก็แปลศีลคือแปลว่าปกติ แปลว่าปกติเป็นเช่นนั้นมันก็ ในธรรมอะในธรรมคือปกติ ทีนี้ศีลมันก็จะมีความหมายว่าทำแล้วเกิดอานิสงส์อะไร ตามทั่วไปก็ได้บอกกล่าวแล้ว ถ้าว่าเราทำศีลก็ควรอยู่ในเหตุดี ทั้งห้าข้อจะเป็นเหตุดี แต่มากกว่าห้าข้อนะอันนี้ห้าข้อเป็นข้อกำหนด สรุปคือศีลคือการทำความดี นะ ทำความดีทำสิ่งที่ดีๆสร้างเหตุดี สร้างเหตุดีย่อมเป็นดีแต่เป็นผลดีกับตัวเรา แต่ศีลมันมีหลายๆข้อหลายๆอย่าง อันนั้นเป็นรายละเอียด จำไว้ว่าศีลก็คือการทำดีแล้วก็ตามตาม ที่พระองค์ได้ห้ามหรือได้ชี้แนะไว้ อานิสงส์ก็คือก็จะเรารับเหตุดี เหตุดีย่อมมีผลดีแน่นอน ทำให้เราไม่เดือดร้อนทำให้เราไม่วุ่นวาย ทำให้เรา มีความสุข ดังนั้นศีลก็ควรทำ ธรรมก็ควรทำด้วยศีลธรรม ศีลคือข้อห้าม ธรรมก็คือข้อชี้แนะว่าต้องให้ทำ คือข้อส่งเสริมให้ทำ ถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมชีวิตเราก็จะมีความ สันติสุข สาธุ
สาธุครับ